คุณ ผมไปทำงานแล้วนะ
จ้า
นี่คุณทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเลย วางไว้ก่อน มามามา
อะไรของคุณเนี่ย
เดี๋ยวนะ คุณนั่งตรงนี้เฉยๆวันนี้ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น คุณกำลังท้องอยู่นะ
โหคุณ ฉันก็เพิ่งท้องยังทำได้อยู่
ไม่ได้ ผมได้เรียกแม่บ้านไว้แล้วเดี๋ยวก็คงถึง งั้นผมไปทำงานแล้วนะ
ค่ะ คุณขับรถดีๆนะ
ครับ มีอะไรว่ามา พี่ไม่มีเวลามาฟังแก
พี่ยังเห็นหนูเป็นน้องสาวอยู่ปะ โทรหาทีไรเหวี่ยงใส่ตลอดเลยอะ คำพูดดีๆอะเคยพูดบ้างปะ
จะไม่เหวี่ยงได้ไง ก็แกโทรมาก็ขอแต่เงิน แล้วงานล่ะ เคยคิดจะไปหาทำบ้างไหม แล้วครั้งนี้ จะขอเท่าไหร่ล่ะ
30,000จินจะเอาไปเลี้ยงเพื่อนอะ เพื่อนจินเพิ่งกลับจากต่างประเทศ
30,000ฟังพี่ดีนะ ไม่มี
เดี๋ยวพี่ โอ๊ย
พี่ชายว่าไงบ้างจิน
ก็ไม่ให้อะดิ งั้น เดี๋ยวจินส่งไทม์กลับบ้านก่อนนะ
อ้าวแล้วไม่ไปแล้วเหรอ
ไปดิแต่ว่าขอไปบ้านพี่ชายก่อนนะ
อือฮึ
ใช่บ้านคุณเน็ตไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณมาทำอะไรเหรอคะ
ดิฉันมาทำความสะอาดค่ะ
อ๋อ เข้ามาข้างในกันค่ะ อ้าวจิน จะมาทำไมไม่โทรบอกก่อนล่ะ
ทำไมอ่ะ ฉันจะไปไหนมาไหน ต้องรายงานเธอด้วยเหรอ
เปล่า มันไม่ใช่แบบนั้น พอดี พี่นิดเขาให้แม่บ้านมาทำความสะอาดบ้านน่ะ ห้องมันก็เลยจะรกหน่อย
อืม แล้วนี่พี่ชายฉันไปไหนอ่ะ
อ๋อ พี่เนทเหรอ พี่เนทไปทำงาน ว่าแต่จินมาเนี่ย มีอะไรหรือเปล่า
นี่บ้านพี่ชายฉัน ฉันจะมาไม่ได้ไง เธอจะไปทำอะไรก็ไป ไม่ต้องมาสนใจฉัน
งั้น จินนั่งพักก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำมาให้
คุณคะ เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
จ้ะ น้ำจ้ะ
จินว่าจินกลับก่อนนะขี้เกียจรอพี่เนทแล้วอะ
จ้ะ
แกมาทำอะไร
ก็หนูคิดถึงพี่ชายมาไม่ได้ไง
เชื่อก็บ้าแล้ว บอกมา แกมาที่นี่เพื่ออยากได้เงินใช่ไหม
นี่พี่ พี่คิดว่าหนูมาหาพี่หนูต้องอยากได้เงินตลอดเลยเหรอ
แล้วแกมาทำอะไร
คุณ ใจเย็นก่อนนะค่อยๆคุยกัน
จินว่าจินกลับก่อนดีกว่าถ้าอยู่นานกว่านี้ระเบิดได้ลงบ้านนี้แหละ
เดี๋ยว
อะไรอีกอะ
เอากระเป๋ามา
อะไรของพี่อีกเนี่ย
ก็บอกให้เอามาไง นี่แกคิดว่าพี่โง่ขนาดนั้นเลยเหรอ ว่าไงคุณ
ฮัลโหลค่ะคุณ เออ จินมาบ้านอะ คุณจะมาดูน้องสาวคุณไหม
จีน โอเค โอเค
โอเคค่ะ ใครโทรมา ฮัลโหลค่ะ ค่ะ สะดวกค่ะ ค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
พี่บอกแกอีกครั้งแล้ว ว่าอย่าทำเรื่องแบบนี้
คุณ ใจเย็นก่อน นี่มันน้องสาวคุณนะ
นี่พี่จะตบหนูเหรอ ถ้าพี่คิดว่าพี่ไม่รักน้องสาวคนนี้แล้วอะ พี่ก็ตบหนูให้ตายไปเลยนะ ตบสิ รออะไรอะ
ในเมื่อพี่บอกอะไรแกแกไม่ฟัง งั้นเราก็ตัดพี่ตัดน้องกันตั้งแต่วันนี้เลย ต่อจากนี้ไป แกไม่ใช่น้องสาวพี่อีก ไปไหนก็ไปเลย
ได้ หนูเกลียดพี่ ห้าม จินไม่เหลือใครแล้วอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ เข้ามาก่อนดิ ว่าแต่ จินได้เงินมาไหม
พี่เนท พี่เนทเขาเอาเงินไปหมดเลยอ่ะ
ไม่มีเงินเหรอ โถถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องมาไป ไปออกไปไป
พี่ก้อยเขาก็สติไม่ดีอ่ะ มีที่ดิน แล้วจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ
นี่จิน พูดแบบนี้ออกมาได้ไงอ่ะ ยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย อยู่ไหนบ้า บอกให้หยุดไง
พี่ยุ้ย ที่ดินทั้งหมดของแม่อะมี9 ไร่ 3 ไร่อ่ะ เป็นของหนู อีก3 ไร่อ่ะเป็นของพี่ แล้วอีก3 ไร่อ่ะ เราขายแล้วแบ่งเงินกันนะ โอ้ยพี่ก้อย อย่าเล่นได้ปะ ไม่เห็นเหรอ ว่าหนูคุยธุระกับพี่ยุ้ยอยู่อ่ะ ไปเล่นตรงนู้นไป รำคาญ
ก้อย ไปเล่นตรงนู้นก่อนนะ ไปเล่นตรงนู้นก่อน เราก็มีกันแค่3 คน แล้วก้อยล่ะจิน
พี่ยุ้ย พี่ก้อยเขาก็สติไม่ดีอ่ะ มีที่ดิน แล้วจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ
แต่ก้อยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้ส่วนแบ่งเหมือนกับเรานะ
เขาสติไม่ดีไปแล้วอ่ะ มีที่ดิน ก็ไม่มีความหมายอะไรหรอก
จิน แล้วที่ก้อยเขาเป็นแบบเนี้ย เพราะใครอ่ะ
จิน พี่ก้อย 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 ช่วยด้วยค่ะ พี่ก้อย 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 พี่ก้อย
ไม่ใช่เพราะแกเหรอ ที่เอาแต่เล่นโทรศัพท์เดินไม่ระวังอะ เลยทำให้ก้อยเขาต้องเป็นแบบนี้ แล้วถ้าวันนั้นก้อยไม่ช่วยแกไว้ คนที่เล่นอยู่ตรงนู้นก็คงจะเป็นแกมากกว่านะจิน
นี่พี่ยุ้ย พี่อย่ามาพูดแบบนี้ได้ปะ ใครใช้ให้พี่ก้อยมาช่วยหนูอ่ะ แล้วอีกอย่าง เรื่องนี้มันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วอ่ะ พี่จะเอามันมาพูดอีกทำไม
นี่จิน พูดแบบนี้ออกมาได้ไงอ่ะ ยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า แล้วก้อยไปไหนอ่ะ
จะหายไปไหนได้ล่ะ ก็วิ่งเล่นตามภาษาเขานั่นแหละ
ก้อย
จะไปก็ไปคนเดียวเลย จินไม่ไปด้วยหรอก
ก้อย ก้อย
ภาระคนอื่นจริงๆ
เฮ้ย อยู่ไหนบ้า บอกให้หยุดไง เฮ้ย หยุด บอกให้หยุดไง หยุดนะ นี่แกอีกแล้วเหรอ พี่สาวแกไปไหนเนี่ย มานี่เลยมา
นี่แกทำอะไรน้องสาวฉันอะ ปล่อยน้องสาวฉันอยู่นี้นะ
น้องสาวคุณอะ ขโมยของร้านผมทุกวัน แล้วไม่รู้เป็นบ้าอะไรขโมยแต่เยลลี่
ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะชดใช้ค่าเสียหายเองทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ค่าเสียหายเหรอ ไม่แพงหรอก500ก็พอ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
แล้ววันหลังอย่าขโมยอีกนะ
พี่ก้อย หนูบอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าไปไหนโดยไม่มีหนูอ่ะ พี่ยุ้ยเห็นปะ ว่าพี่ก้อยอ่ะเป็นตัวภาระสร้างปัญหาทุกเรื่องเลยอ่ะ หนูว่าส่งพี่ก้อยไปอยู่โรงพยาบาลบ้าเถอะ
ก้อย แล้วไปขโมยเยลลี่เขาทำไมอ่ะ อยากกินทำไมไม่บอกพี่ พี่จะซื้อให้
ซื้อเยลลี่ จินชอบกินเยลลี่ เยลลี่อะ กินเยลลี่ จิน อะพี่ซื้อเยลลี่มาฝาก
หุย ขอบคุณนะคะพี่ก้อยพี่นี่รู้ใจหนูจริงๆเลย พรุ่งนี้ซื้อมาให้หนูอีกนะ
จ้า กินเยลลี่กินเยลลี่
พี่ก้อย พี่ยังจำได้อยู่เหรอ ว่าหนูชอบกินเยลลี่อ่ะ หนูนี่มัน เป็นน้องที่ไม่ได้เรื่องจริงๆเลย ทั้งที่พี่ดีกับหนูขนาดนี้หนูยัง
จิน แล้วแบบเนี้ยยังคิดว่าก้อยเป็นภาระอยู่หรือเปล่า
พี่ยุ้ย หนูขอโทษนะ หนูจะช่วยพี่ดูแลพี่ก้อยเอง
เธอ จะไปไหนรอด เธอดูสภาพเธอตอนนี้สิ พี่อย่ากล้าบอกใครว่าเธอเป็นแฟนพี่
ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าของเราอะ เราต้องดูแลตัวเอง แล้วรักตัวเองให้มากๆ แค่นั้นเอง
จับอะไรนักหนาวะ ร้อนก็ร้อน น่ารำคาญ
พี่แบงค์ ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นใครอ่ะ โอ๊ย
เฮ้ย
ขอโทษ
ไม่ต้องยุ่ง ก็เป็นซะแบบนี้ไง น่ารำคาญว่ะ
แล้วพี่อยากให้ยุ้ยแก้ไขตรงไหนอ่ะ พี่ก็บอกยุ้ยสิ
แก้ไขเหรอ เธอดูสภาพเธอตอนนี้สิ พี่อยากกล้าบอกใครว่าเธอเป็นแฟนพี่ ทำไม ไม่พอใจเหรอ ถ้าไม่พอใจก็ออกไปเลย พี่อยากจะรู้เหมือนกันน้ำหน้าอย่างเธอ จะไปไหนรอด ไปเลย ถ้าเธอออกไปอ่ะเราเลิกกัน ครับ ว่างครับ
จ้า
งั้นเดี๋ยวเจอกันนะ ครับ ครับ บ๊ายบาย
เอ้า ยุ้ย ยุ้ยใช่ไหม ไป เดี๋ยวเราพาไปเที่ยว เราก็เคยอกหักนะ แต่เราเอาความผิดหวังนั้น มาเป็นแรงผลักดัน ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เธอดูเราสิ ดูดีขึ้นใช่ไหม ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าของเราอะ เราต้องดูแลตัวเอง แล้วรักตัวเองให้มากๆ แค่นั้นเอง
ยุ้ย นี่คุณหายไปไหนมาเนี่ย ผมตามหาคุณแทบแย่ ไปกลับบ้าน ไป
นี่มันอะไรกันอะ แบงค์ กลับบ้าน นางหน้าด้าน เลิกกับผัวกูไปแล้วอะ ยังจะมายุ่งอีก
จิน
ไม่ต้องมายุ่ง
ผู้หญิงคนนี้ เป็นคนที่ผมรัก ผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธออีก ยุ้ย เราไปกันเถอะ
เลว